กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เสียงอาจจะจุ๊บๆไม่นิดนึง พอดีทดสอบ ถ้ามีเสียง เสียงแบบว่าลมพุดพัดก็ ขออภัยกันด้วย เพราะว่าอยู่ในโหมด ตัดเสียงนะทุกคน ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงรถอีกแล้ว ถ้าต้องการเสียงรถก็เดี๋ยวเปิดให้ แต่เวลาพูดเบาๆมันก็ไม่ได้ยิน ต้องปิดก่อน ไปลองปิดดูว่าจะซ่าไหม อ่า อันนี้มันก็ นั่น เปิดแล้วรถเข้าแน่อันเนี้ย โอเค โอเค เราเอารถเข้าไปด้วยดีกว่า เพื่อความบันเทิงเริงใจนะ คุณดูบอกเออ เงียบๆได้แล้วมันก็ยังไม่เอาเสียงรถเข้ามา เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ ยังร้องยังร้อน โอ้โห เจ้าซอมบี้ ตัวอะไรเนี่ย นกน้อยจัดการเลย ชิบหายแล้วกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนทุกคน ปิดเสียงรถไว้จะดีกว่า เพราะมันอาจจะมีเสียงซ่าด้วยไง ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง nilo อีกครั้ง ก็ ขอโทษคุณที่ โอ้โห จะลงเอาบินไว้ให้ดู แต่ว่ามันแบบ ไม่จะมาแล้วก็เลยรอใหม่นะ ก็มาต่อจากคราวที่แล้วกันเลยนะครับ ก็ ก็เราก็ได้ทำการสร้างบ้านเอาไว้ เอ่อ อย่างที่ ชนิดที่ว่าเอี่ยมอ่องหล่องก้องกันเลยทีเดียว หลุดเยอะอย่ารั่วอย่ารั่วเยอะ ก็ บ้านที่เราสร้างไว้ก็เอาไว้รองรับ เอ็น พี ซี นะ แล้วก็มีทางสะพานยาวเหยียดยิ่งกว่าเหยียดยาวไว้ฆ่าเจ้าคิงสลาม แต่ว่าเราหัวใจเรายังน้อยอยู่ เรายังเป็นเด็กอยู่หัวใจยังเล็กกันอยู่ เดี๋ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เราก็ตามหาหัวใจแห่ง ป่าดงเดียบ อยู่ที่ จังเกิล ซึ่งไอทางซ้ายนั่นมันมีคิมสันไปไม่ได้ทุกคน เราก็จะหาทางไป ไปในที่ที่ จังเกิลนั้นอยู่นะหล่อนิดนึงนะ เออ ตัวนั้นคุณดูอาจจะเจ็บหูเกินนะ แห่ง ธรรมชาติที่สุดแล้วนะอันก่อนหน้านี้ แทงยับยับ ยิ่งกว่าแทงหวย แต่ไม่รวยเบอร์ประโดนเจ้าแดกยับ ก็ขอไปในคำหยาบล่วงหน้า ไม่เสียงเกมมันดังเลยวะ ขอไฟกับเสียงเกมนี่มันดังเกิน โอเคไหม ก็ขอปิดเสียงเพลงเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ sorry กันด้วยแต่อยากให้ฟัง เดี๋ยวนี้นะถ้าช่องผิดลิขสิทธิ์โดนปิดช่องเลยนะทุกคนอันตรายมาก เขาจะส่งข้อความมาช่องคุณได้ทำการละเมิดลิขสิทธิ์จะถูกปิดภายในเจ็ดวัน แต่ของเกมส่วนใหญ่ไม่น่ามี แทงยับ นี่ฟ้าเริ่มมืดแล้ว แยกย้ายกันนอน ปีแอ ไปไหนแล้วปีแอ ไปยิงนกละเอ้ย อีแรงครับทุกคนดูอีแรงสู้กับเอ่อเจ้านกน้อยของเรา เปียงเปียงตัวเอ้ยอยาอยาอยา แทงเลยแทงดาบเลยวันนี้โดดแทงโดดแทงไปที <laughs> แม่งดีได้แม่งสี่นาทีแล้ว ไปไหน อี พี นี้แถมให้ยาวๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยตอนแรกเห็นว่าวิวไม่ขึ้นแหละ ก็ก็ทำต่อนั่นแหละถึงมันไม่ขึ้นนะนะแต่อยู่ๆมันก็เหมือนว่าเราเห็นเพิ่งจะเปิดนะทุกคน จิ้มตูด จึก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  อุ้ย เออ ไปดูดปะเนี่ย ไม่ให้มากันมืด ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเออเล่นมาดูเดี๋ยวแม่งเดินมาใหม่ต้องดูใหม่ ก็อย่างที่ได้ บอกไว้ตั้งแต่ อี พี แรกนะครับว่าพยายามจะทำแบบอันคัตนะแบบไม่ตัด เพราะว่าคนเขาทำกันเยอะแล้วแบบแบบตัดแบบ โอเคไหม อันนี้ถือว่าเป็นการดูแบบ เรียวเรียลลิตี้ไลท์ อ่า เป็นแบบฉบับเต็มร้านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะตัดก็คือตัดแค่ตอนมันรอเกิด หรือว่าตอนเดินกลับมาใหม่แต่ แต่ตอนกลับเดินกลับมาใหม่จะไม่ตัดทุกรอบนะเพราะว่า เผื่อพลาดช็อตสำคัญ เพราะว่าเราพูดไปเรื่อยนะอุ๊ย ตัดตัวนี่ ไปไหมไปไหม ขังตัว จะไม้ เกี่ยวกันเลย ครับกด control เพื่อเอ่อตัวช่วยในการขุดเจาะนะทุกคนนัตติตัมมัง ตัมปะปะลัง แรงในโลกไม่มีแล้วแรงกรรม และนี่คือ Terraria The Series อาจารย์ย้อยจะมาพาทุกคนไปเซาไว้ว่าวกันในน้ำโอ้ my god เกี่ยวข้องอะไร อย่างที่บอกเราต้องตามหาหัวใจดวงที่ห้าไอ้ดวงที่หกของเราเพราะเราเป็นคนหลายใจนะทุกคน แค่สี่แค่ห้าดวงนี้มันไม่พออย่าไส้นะต้องหยัดเยอะๆยาขุด ยา teleport โอเค คนอาจจะงงว่า teleport มันคืออะไร คือยา teleport นั่นแหละ เด็กๆไม่ get มุก ต้อง replay มุก เดี๋ยวเราลงไปดูในใต้ต้นตำยานนี่ก่อนนะว่ามันมีอะไรอย่างอยู่บ้างเออเอาความซิ่งของไอ้ดี <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยเลย ไม่ใช่เกมออนไลน์นะมีใบดงไอดีไม่น้อย จะพยายามไม่หยาบ แต่มันเป็นมุกมันต้องหยาบมันบ้างนะ มันจะมาพูดสดใสอยู่ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องนะทุกคนผมไม่ใช่ทนายนะ ผมเป็นชาวบ้านเดินดินที่เดินลำคินอยู่บนดินนั่นแหละ มาเป็นกอดกวี แต่ก่อนนั้นผมเป็นฟีนิกซ์ แต่ทุกวันนี้ผมโดนเด็บปีกก็เลยมาหาเขียนอนแดกอย่างผืนดิน <laughs> ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้คือเก้าอี้เสียงเอี่ยมทุกคนความสามารถของมันคือเวลาเรากด W ครั้ง มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้จ้ะ ลอยแรง แค่เก้าอี้ก็ลอยได้ที่ดูดินี่คนหลอน <laughs> จิ้ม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 เข้าไปเลยเห็นทาโร่จิ้มไปจิ้มไป จิ้มเข้าไป จิ้มนะฟังดีๆนะจิ้มนะ เอ๊ะจะทำให้กลายเป็นคนไม่ดีอยู่เรื่อย เขาดูบอกมึงคิดไปเอง เออสวัสดีครับเอ้ย ค้างคาวค้างคืน บูดแล้วเรียบร้อยแตก ทำไมไม่เติมเลือดล่ะ เติมแล้วสตาร์ทติดง่าย อะไรวะเออคอนโทร เออเมนูเติมเลือดอยู่ไหนเมนูเติมเลือดเมนูเติมเลือด เมนูเติมเลือด นานา เลือดนี่ quick heal quick heal ก็คือ heal แบบฉับพลัน heal แบบฉับไว อันนี้ก็คือน่าจะเป็นกด buff ทั้งหมด อันนี้ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น เรียกสัตว์ขี่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัว heal เป็นตัว N U เป็นตัว N N ได้นี่ โอ้ยไม่ใช่ N แล้วเนี่ยอันนี้ก็ได้ เพราะว่าผมนั้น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 เอ่อไม่มีตัว J ตัว H ทุกคนทุกคนเห็นไหมเฮ้ย ไม่มีตัว H ได้ไง ผมได้ดึงตัว H ออกจากกากวาลนี้แล้ว ผมมีแต่สวิต เราก็นอนในเปยวนอันยนย่ำของเรากันอุ้ยเปอยู่นี่ นั่นมันอ่างอาบน้ำโหล และที่ทุกคนเห็นนั่นคือนกกระโฮกนะ ในยามมาตีก็อย่าลืม คว้าหิ่งห้อยกันไปทำแฟนตาซีกันด้วยล่ะ แล้วประเด็นคือมันไม่สามารถที่จะ search คำว่าเอ่อ Windows ใน Microsoft ได้มันจะดีดเราออกมันจะเป็นแบบ error เอาง่ายๆคือพยายามแล้วไม่ได้แต่ว่าต้องลง Windows ใหม่แล้วก็เอาคีย์มาใส่ก็คือจบ ปกติยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้แม่งกลายเป็น Windows เถื่อนไปเลยนะ ก็เป็น Windows แบบทดขนาดคนที่ใช้ Windows ทดลองนะยังเอาไอ้เจ้าตรงนี้ออกได้เลยจริง นี่แม่งเอาออกไม่ได้ด้วยใช่ แล้วก็ไม่ได้ใช้เถื่อนนะปกติก็ใช้แท้ ไม่รู้เถื่อนหรือแท้แต่เขาร้านเขาลงมาให้นะแต่ก็เสียสี่ห้าร้อยแต่น่าจะถ้าแท้มันก็หลายพันนะสี่ห้าพันน่าจะเป็น เป็นลายเส้นแบบว่าไปใช้ได้หลายเครื่องนะมันก็เลยแพง ก็ใครมีความรู้ก็แนะนำกันหน่อย ว่ามันแก้ยังไง คือไม่ต้องให้พวกเอาคีย์มาใส่นะมันไม่ได้ทุกคน ใส่คีย์ยังใส่ไม่ได้เลย <laughs> ใช่ไหมเออถ้าใครไม่ชอบบอกได้เดี๋ยวเอาออกให้ได้ ตัดทิ้งเลย ก็สังเกตบางคลิปมันก็ไม่มีบางคลิปมันก็มีใช่ปะ อุ้ย บางคนบอกมันเอาออกยังไง ติดแล้วมันติดไปเลย เราก็แค่อัดหน้าจอในเกมแค่นั้นก็ไม่ติดมานี่อัดเป็นเดสก์ท็อปไง เออ แหลมยิ่งน้อยๆอยู่แม่งยังอัดเดสก์ท็อปบ้าบอ ก็ขออภัยที่ต้องเดินใหม่นะแล้วตื่นกันแต่ตีห้าเลยตั้งแต่พระยังไม่บิณฑบาตกันทีเดียวนะเพราะว่าเราตื่นพร้อมพระดีกว่าเขาเรียกเออไม่ใช่พระยังไม่บินนะ เราต้องขยันนะ ความขยันเนี่ยมันมี หลายสิ่งหลายอย่าง คุณเคยได้ยินไหมคำว่าต้นไม้ความอดทน ถึงชื่อมันจะคืนคม แต่ผลของมันช่างหอมหวานโอ้ เยียบ ป่ะป่ะ ต้นมะพร้าวด้วย ต้นมะพร้าวโอ้เบบี้ ถ้าใครไม่ชอบที่อากาศรั่วนะก็บอกกันได้นะจะได้ ลดลดประสิทธิภาพการรั่วลงด้วย จะได้แบบว่าดูดีเฟิร์นเป็นแบบผู้ดีหลงป่ามากขึ้นนะ แต่ที่จริงผมคือซาไกหลงตึกเว้ยเจ็บโตดเจ็บโตดยับเจ็บโตดยับครับ <laughs> น้องกูอยู่ไหนเอ้ย อารมณ์มันมาขามกูไม่แดก <laughs> อย่าบ้าเลย <laughs> ไม่มาขาม บ้าแล้วคุณ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมกด subscribe ปักตะไคร้ปลูกไรลปลูกอ้อยรดน้ำทำนา กดกันให้ยับยับ น้อย YouTube ก็คำนวณไม่ทัน เกี่ยวอะไรนะ ก็จะได้เป็น กำลังใจในการเดี๋ยวบุ๊ดใหม่หน่อยบุ๊ดใหม่หน่อย เผื่อจะได้ยินเสียงรถ ก็จะได้เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไป โอเคโอเคตัดตัดรบกวนดีกว่า ช่วงนี้ก็อาจจะบ้ากดไปกดมานะทดสอบไม่ได้หรอกเออเพราะว่า ไม่รู้คลิปออกมามันจะเป็นสภาพไหนจะได้คราวหน้าจะได้อัดถูกว่าควรเอา ตัดหรือไม่ตัด แต่อย่างน้อย ช่วงเวลาที่รถวิ่งแม่งก็สามารถที่จะแบบว่าเออทำคลิปนู่นนี่ได้บ้าง ต้องบอกว่าผมอยู่ติดติดถนนเลยนะหรือจูบกับถนนเลยคุณนึกภาพไหม <laughs> ก็คือเวลาห้าโมงอะคุณคิดดูดีคนกลับบ้านอ่ะ คนกลับบ้านจากทำงานอ่ะ จะทำลงทำไร่จะทำอะไรแล้วแต่ คือแล้วมันมีสถานที่ที่แบบว่าเออเขาไม่ให้อยู่นะทุกคนพูดได้ไหมวะ ไม่ไม่มีกฎหมายพูดได้ว่าเออสถานที่ที่เอาง่ายมันเป็นเขากันซะส่วนใหญ่ใช่ไหม แล้วคนก็ต้อง ขี่รถกันไปกลับมาเพราะว่าเขาไม่สามารถที่อยู่ที่เขาได้เพราะว่าเขามันมันเขามันชันทุกคนใช่ปะ แต่ว่าไม่ได้อยู่แถวนี้นะมันอยู่ไกลไปหลายกิโลแต่มันคือทางผ่านไงแล้วข้างบนอ่ะทางทางนู้นมันก็ต้องผ่านทางผมก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาง่ายมันไม่สามารถที่จะเลี้ยวได้เพราะมัน มันคือเขตแดนเอาง่าย ก็วิ่งกันหลักร้อยคันเลยทีเดียวที่งานมอเตอร์โชว์แล้วบอกให้ <laughs> เห็นกันทุกยี่ห้อเลยทีเดียว แทงยับแทงยับแทงยับ นี่เจอ jungle แล้วเออทำเป็นเล่นไป นั่ง jungle อยู่ข้างบนดูเดินไปข้างล่าง ต้องกลัวโอ้โหนี่เราเจอแล้วเฮ้ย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 เลือดเลือดเฮ้ย เดี๋ยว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  เอาเป็นมะขามคั่วไปก่อน โอ้โหยิงไม่ได้มีความแม่นเลย เออหยดย้อยหยดย้อย ฉับทุกลูก แล้วก็บอกแม่นอุ๊ย แต่กลับกลับต้นไม้ก่อนทุกคน อันตรายอันตรายเดี๋ยวขอกลับก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ทั้งคืนทั้งคืนอุ้ย เดี๋ยวตัดแล้วมาเจอกันตรงนี้ แกกล้าตามฉันมันล่ะฉันไม่รู้สิแล้วว่าฉันเป็นนักแม่นมะขามขวดหนึ่ง เออแต่ก่อนเคยทำได้อยู่ใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคน headshot จังหวะนี้ แอะ เป็นไง ไม่โดนนะคู่กันว่าอาจจะงงว่ามันตายได้ไงมันตายมันตายเพราะชุดไอ้ชุด จะตัดชุดชุดกระบองเพชรเออ ถ้าตอนไม่บอกนี่ไอ้ข้างบางคนอาจจะเดินหลอกได้ เออไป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 มันลีลาอยู่ได้ เดินทางจะสะดุดลม ไม่มองทาง มองแต่คำปลายโอ้โห นั่งหันตูดให้ ไม่มอง ตุ๊กตาตุ๊กตา อะไรนมนม กระเด็นนมกระเด็นนมอะไรอย่าง คือนมมันเออไป นมนะไม่ใช่นม หยอดย้อยด้วยเม็ดขำคู่เม็ดขำคู่ติดอะไรวะติดข้างบน อาจจะได้ยินเสียงซืดซาดถอนหายใจรุนแรง หอบแดกจัง โอเคเราจะจริงจังละ จังจริงจังไม่จริงโจ้ หยอดด้วยขำคั่วเม็ด สองเม็ดสี่เม็ด นับเลขไม่นับถูก แต่เหมือนเดิมครับถ้าคุณเจอกับเจ้าก้อนหินนี้ตกแล้วก็อาจจะเจอไส้เดือนดุบดีเอาไปตกปลากันได้แบบว่าทั่วน่านใครอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์ได้นะจะเป็น Stardew Valley อะไรก็ได้ เอาสักเกม ถ้าใครอยากดู ARK แต่เป็น ARK เวอร์ชันเก่านะ ถ้าใครอยากดูเวอร์ชันใหม่ก็ซื้อส่งมาให้ด้วย <laughs> พันหก พี่ขายกะสร้างเมืองสร้างประเทศกันเลยทีเดียว ผสมราคาอยู่นะเพราะว่าเกมมันขนาดเก่ายังซื้อมาเลย จี ดี ก็ได้แต่ จี ดี ภาคใหม่จบแล้วอย่าดูเลย ไม่จะไปทำอะไรเหมือนกันไม่ได้ไปเล่น FiveM roleplay ครับ ก็เคยไปอยู่ทุกคนแต่บทบาทมันก็ เราทำเพื่อคนเดียวแล้วไม่รู้จะไปทำอะไร โอเคทุกคนเรามากลับมาถึงแล้วเราก็ลงไปใต้ดินกันดีกว่าเดี๋ยว เราลงไปทางนี้ ขอเวลาเติมเลือดยี่สิบเจ็ดวิ เพราะว่าเราจะไปกันแบบ safety เดี๋ยวเราเดินออกไปกันไปขุดไป เขาที่ได้ไปไกลวะ ขออนุญาตขุดไปเพราะว่ามันต้นเกมนะมัน มันไม่รู้จะ safety เลยยังไงเพราะว่า เออ มันอันตรายนั่นแหละ อ้าวชิบหายแล้วทิ้งเห็ดไปแล้วเลยกินอ๋อกินเรื่องนี้กันนะ เห็ดยังอยู่อีก อันนี้ทิ้งไปนี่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 ทิ้งไป เออถาวันนี้มีประโยชน์เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเลือดปุ๊บ ขุดเข้าไปอย่าหยุดยั้ง อย่าอ่อนแอ ไม่แพ้ดิน จะช่วยเราต่อจากนี้ณเวลาอันดีณที่แห่งนี้ การขุดนั้นเป็นอะไรที่ดีงามและทุกคนแล้วขุดยับยับครับ คุณจะได้ท้อแท้ คือคำว่าล้มหมื่นครั้งไม่เท่าล้มและยอมเพียงครั้งเดียว จงก้าวต่อไป ถ้าคุณหยุดก้าวคุณก็จะไม่เคลื่อนที่ เอ็มเป็น ครบร้อยล้านซับผมจะเปิดคำปลายทุกคนดู เดี๋ยวรอนะคุณว่า ประมาณผมเพียงแค่หนึ่งร้อยซับทุกคนผมก็อาจจะมาไลฟ์สดจอของแกงให้ดูกันถ้าเผื่อเพื่อนอยากดู มันจะได้ ไลฟ์สดได้พันแปดสิบ Full เอช ดี ก็ เอช ดี อ่ะเออพันแปดสิบ พี พูดทำไมให้มันสับสน ผมตั้งไว้เห็นไหมในช่องถ้าใครได้ไปกดดูนะกดที่รายละเอียด เอ้ยกดที่เพิ่มเติมอ่ะ เห็นไหมทุกคนก็เพิ่มขึ้นดีก็ผลตอบรับก็มาเรื่อยๆนะ ผมก็ทำเป็นช่องที่สองนะทุกคน ช่องแรกก็ ไม่ค่อย work อ่ะมัน work ไหม work ป่าวะไม่ work อ่ะ ทำใหม่แม่งไง ที่ทำใหม่ก็เพราะว่าเอ่ออันเก่ามันก็ดีอยู่นะ ก็อยากทำใหม่ทำให้มันจริงๆจังๆอันเก่าแล้วคือลงเอาสนุก อันนี้ก็ลงเอาสนุกแหละเพราะไม่เคยได้อะไรจาก YouTube <laughs> stream ก็เคย stream ไปหลายครั้งแล้วนะลบไปนะก็ไม่รู้ว่าในช่องยังมีหมวดหมู่ stream ให้ดูหรือเปล่า ถ้าใครเคยดูก็ stream บาร่าไปตอนนั้น ก็มี Roblox ด้วยนะ ก็ Roblox ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าเกม บอกยาก หรือว่าจะแจก Robux ดีทุกคนหรือแจกไอดีเอ่ออนิเมะ เป็นการ คือต้องขอโทษทุกคนด้วยที่คลิปมันนานนะเพราะว่ามันเอ่อ คือผม real จริงอ่ะเอาง่ายๆผมอยากทำคืออยากทำในสไตล์เนี้ย สไตล์เล่นแบบไลฟ์สดแต่เป็นคลิปไงทุกคนอ่า คนดูผมทำงี้ไม่ไลฟ์ไปเลยล่ะ ผมอยากทำประมาณนี้มากกว่าทุกคนอ่าสำหรับใครที่กินข้าวกินอะไรก็มาดูกันเพลินๆนะ ก็ไม่ได้มีสาระมากมายแต่ถ้าจะเคยขี้เกียจมาก็มาดูเพราะว่ามันถึงเรื่องใจได้ เดี๋ยวลองลองลงลงไปก่อน คาถาไม้วิชาป่าดงดิบปิด เรียกนกนางแอ่นออกมา ปิด ขุดลงไป อุ้ยยังกับฟีนิกซ์ทุกคนตัวเหี้ยอะไรมันเนี่ย เยลโล่โคกระเล็ก อ่านมั่วก็ยังอ่าน <laughs> เออน่าจะเป็น เอ้ยแม่งนกแก้วแบบว่านกแก้วมาคอไว้นะ <laughs> ดูจากหนังหน้ามันนะทุกคน ดูจากหน้าตาดีกว่าหนังหน้ามันโหดร้ายไป คุณบอกมึงไม่สมควรแก่วันนี้วิธีการง่ายๆนะครับ เราก็เรียก นี่ของเรามา อ๋อเราจับได้เดี๋ยวเดี๋ยวจับจับดีกว่า ขุดเดี๋ยวขุดขุดลงไปก่อน เออเดี๋ยวเราก็เอานกเดี๋ยวเราฆ่าค้างคาวทิ้งก่อน เราใส่ไอเทมที่กันการการโจมตีของ จบ แทงยับแทงยับ โอเคทุกคนเราเจอถ้ำแล้วจังหวะนี้เราอาจจะเจอกับ โอ้โหแม่งเอ้ยชีวิตคุย เนี่ยเดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้ก็ได้จะขุดกันทำไมโอ้ แม่งเอ้ย เสียเซลเลยจังหวะนี้ คือเราต้องดูแมปเล็กด้วยทุกคนไม่ให้เดินเดินทงเดชแบบนี้นะอุ้ยแม่งเอ้ยโมจะมองแมป โอเคครับ อี พี นี้ก็จบไปแล้วเออไว้รอติดตามตอนต่อไปแม่งแต่ตอนต่อไปเดี๋ยวโผล่มาที่นี่เลยแล้วก็หาหัวใจว่าอย่างแรกเลยดีไหม เอาว่าเดี๋ยวตอนต่อไปเรามาเริ่มต้นที่ jungle ดีกว่าโอ้โหแม่งเอ้ย เป็นระดับยากสุดนะทุกคนก็จะ ลุมลุกกุกคานเข้าอะไรก็อย่างเงี้ย ก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยเดี๋ยว อี พี นี้ลาไปก่อน ตึกน้ำ ก็สำหรับหนุ่มๆท่านใดที่รวยพาพลานโทรมาได้เลย เดี๋ยวเราจะส่งเอ่อชายชาตรีแพ็คไว้ที่บ้านท่านและแบบบรรจุกล่องเกี่ยวอะไรวะ ก็ไปละลีลากระเบื้องกันไปละ อี พี นี้บายบาย ว้าว พบกับคำคมดีๆก่อนจากลา คือเขาว่า ดวงตาอันเป็นนิรันดร์ก็ไม่เท่าชายชาตรีตาบอด แต่ยับ